ที่ตรงนี้
เกิดมาจากความสู้
เกิดมาจากเพื่อพี่เพื่อน้อง
เกิดมาจากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
เกิดมาจากนม
บางครั้งเกิดมาจากนอแตก
ผมอยากบอกพี่น้องว่า
พอเนเจอร์สี่ได้สมจนหูมุนได้แบบคุ้ยออกมาครับพี่น้องครับ
ใจฟู
ใจฟู
พี่น้องเสียให้เงินคนที่เขาเฒ่าใกล้ตาย หรือเสียคนที่เยาวชนยุคใหม่ยังอีกอยู่อีกโดน
พี่น้องครับ
พี่น้องคิดซ้ำนี่
นะครับ
สิ่งที่ผมได้เงินไป ผมก็ไปเลี้ยงหลานผม เลี้ยงแม่ยายผม ไปรักษาตาพ่อผม
ผมมักมดลูก ผมมักหลายคน ผมเคยนอนอยู่ในมดลูก ผมเคย
ไผบ่มีเงินนี่กดหัวใจรัวๆ ครับพี่น้องครับ
ชีวิตผม
พี่น้องสิเชียร์ผู้ใดระหว่างคนที่เป็นวัยรุ่นกับคนที่เฒ่าใกล้ตาย พี่น้องครับ ผมกินแฟนต้า กินดีโด้ กินของดีๆ บักนั่นแบกกระท่อม เจ้ามักผู้ใดสุขภาพ ผมบริสุทธิ์ ปลายของผมเนี่ย ท่านได้เสียสลึงท่านได้ขาด อีกผู้หนึ่งเสิร์ฟมาเพชรแปดคนแล้ว พี่น้องครับ เยาวชนยุคใหม่บ้านเฮาสิเลือกผู้ใดคือมาก้าวหน้าในติ๊กต็อก อยากให้วิเคราะห์ อยากให้ตั้งจิตตั้งใจ อยากให้พี่น้องฮู้ว่า
กูนึกว่ากูนั่งในวัด
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตรงนี้ มันบ่มีการบิดเบียน บ่มีการเว้าเล่นพี่น้องครับ เมื่อกี้ผมกำลังสิชนะ แต่ว่าผมขาดไปแค่นิดเดียว
กูฮักไอ้กูฮักจริง กูซังไอ้กูซัง
ผมขาดนิดเดียวพี่น้องครับ ซอยผมเนี่ยครับ
กูซังมัน มันซังกู
ซอยผมแบบชนะขาดๆ เนี่ยก็ได้ครับ
เพราะฉะนั้นกูต้องการ
ผม
คนแบบกูนี่
ผม
อยู่ในวงการนี้ได้อยู่นอกนั้น กูฮู้ว่ากูควรเปิดเพลงตอนไหน ปิดเพลงตอนไหน หลายต่อหลายครั้งกูเจอดราม่าชีวิตผมไม่ไหว กูไม่คิดเลย กูไปเบิ่งการ์ตูน เบิ่งการ์ตูนทางช่อง
ผมบ่เหลียวไผเลย
กูสิสนใจอยู่ว่ากูไม่ได้อ่านในตัวดราม่า แล้วไหนย่องกู กูก็เสิร์ชเอา เสิร์ชเอา กูก็แคปเอา แคปเอา ตัวไหนย่องกู ตัวไหนบอกกู
ถ้าบ่ได้ติ๊กต็อก ถ้าบ่ชนะ
กูคอปเอา คอปเอา เพราะนั้นมึงฝากไว้เลย ฝากความหวังเลย มากินบักแค่นี้ต่อไปที่อยู่ในสังกัดกู ไอ้สิด่ามันต้องด่า
เงินเลยอยากจะมีผมก็ไปเที่ยวเลี้ยงหลานผม
เพราะฉะนั้นเอาไปน้องครับ
ไปซอยพ่อซอยแม่
กูมันย่อย
ไปจ้างดำนาจ้างเกี่ยวข้าว
คนแบบกูสิเฮ็ดเท่
จ้างรถเกี่ยวซอยพ่อซอยแม่
แต่บักควาย
จ้างซอยพ่อซอยแม่ ผมจะเอาไปเลี้ยงครอบครัวพี่น้องครับ ซอยผมนี่ครับ
สุดเข้าไป
เนี่ยเขาแซงผมไปหน่อย ผมชนะแน่
มันเกิดมาเพื่อพ่ายแพ้ มันเกิดมาเพื่อ
พี่น้องครับ ซอยผมเลยครับ
เบิ้ลปทุมราช มันเกิดมาเพื่อเป็นขี้งูขี้หมา
ซอยผมเลย
ผมเกิดมาเพื่อชัยชนะ
พี่น้องครับผม ผมมีคนเรียกพวกคุณครับพี่ ผมเกิดมาจากออริจินอล จากพี่ยังหรอก ผมสิมาเริ่มตรงนี้ ผมพี่น้องหรอก ชีวิตผม ผมไม่ได้อยู่ไหน ผมดีใจ ผมบอก ผมดีใจที่ผมบอกเลย โอ้ย ผมตายกันแล้วพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณเมียติ่ง ยายจวน เมียม่วน เอาโพด ขอบคุณ โอ้ยว่าครับ ขอบคุณที่คอนเสิร์ต
โลกมันบอก
ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้องที่สนับสนุน ขอบคุณน้องที่ให้ใจมาตลอด
เว้าจนเมื่อย กูก็แพ้ก่อนที่บ้าน
ขอบคุณแม่แดงคุมใต้ แม่ไอ้คุมเทิง คุมเสริมคุมกลาง ขอบคุณอาวหยางคุมบักเดีย อาวเฟียคุมนอก แล้วก็มีปอกคุมกระเทิน ผมบักเบิ้ลสิบ่ลืมพระคุณ แต่ผมขอลำ ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง แม่ใหญ่ไทยอีสาน